สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นตัว Uncommon ผ่านโหมด Medium นะ แต่ผมมีตัวแบกอยู่ เอ๊ะ ไททันทีวีแมน นี่เซโซนะคาร์คาร่าโมเมนต์ ขอหน่อย ขอหน่อย เซลเลคาร่าโมเมนต์ไม่ได้อีก ไปแล้วอีแค่ตัว epic ตัวเดียวก็ไม่ให้ฮี ไปแล้ว มาเลย เราจะเริ่มเกมมาวางตัวแรกก่อนเลยก่อนเลย ไม่ต้องพูดมาก ผมมีแค่สามตัวนะ ตัว uncommon อือเออหมัดหือหมัดหมัดลมโคตรเท่เลยอือ สเตดี้มากเลยมา มาเริ่มกันเลยเข้าเรื่องละ เรามาปึ๊บ ชึบ อืม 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 เอามันจะหลุดอ่ะ มันหลุดอ่ะ มันหลุดอ่ะ ป้อมเรายังอยู่ ไม่ต้องกลัว นี่ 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 เฮ้ย มาเลยตัวมัน ชุบ หลุดตอน ตอนแรกคิดว่าจะหลุดไปแค่นิดเดียว สุดท้ายแล้วหลุดคนเยอะ <laughs> จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ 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 ตัวแบบแต่ตีช้าเกิน ไปก็ไม่ได้ ป้อมโดนซอยแล้ว ซอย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 เรามาช้าเกินก่อนที่จะแก้ไข ได้แล้ว อืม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 มาซอยรัว อืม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 ซอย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 แล้วแต่ซอยแล้วแต่ซอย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 อืมโคตรมันโคตรนัวโคตร easy แต่ตอนนั้นไม่ easy ตอนเริ่มเกม ให้มันเปิดใจใช้ตัวอื่นไหม เดี๋ยวไม่คิดอะไรเลย ระวังอย่างเดียว อืมอืมไม่ไม่ไม่อืมดีนะ damage แรง ชึบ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  สับมันสับมันสับมันปุ๊บปุ๊บ เกือบหลุดไปกี้ แต่ จะไปกลัวไหมมันหลุดไปเยอะแล้วน่ะเลือดปั้มเกินครึ่งแล้ว เหลือไม่ถึงครึ่ง เราจะไปกลัวทำไม เราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว ตัวนี้จะตีแบบไวกว่า จบ ตัวส่วนใหญ่ตัวตีไว ตัวแบบตัว cooldown แบบเยอะๆอะแบบเอ้ยตัวแบบ cooldown cooldown แบบศูนย์จุดหนึ่งอะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบตัวที่แบบ damage น้อยๆ Firework อัพกัน แต่ damage สองพัน แปลว่าตัว ตัวที่ตีไวน่าจะดีกว่า โอ้ สับนัวมาก
ฉันเห็นพี่เนี่ยตัวของกุ้งแห้ง
โอ้ทุกคน ผมไม่ได้พูดนานไหมเนี่ย <laughs> โอ้สับตัวมากฉับฉับฉับเลย ผมจะไม่พูดเยอะนะ ขี้เกียจพูดเยอะ หวาคัก อือภาพค้าง เอ้ยอุ้ยอุ้ยหลุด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  หลุดแน่ เยอะแจ๊จี ฉับฉับฉับ ตัวตีเบาเกิน เฮ้ย หมุน หมุนนะ หมุนนะอืออือสวย สวย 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 สวยอย่างนั้นแหละอือ เรียบร้อย สวยงาม เก็บไปเรียบร้อย บู ชุบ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  โอ้โห ตัวฮาโลวีนน่าจะดี สับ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 นัวมากสับนัวมาก
ผมไปนั่งคุยกับนักกฎหมายหลายท่านอย่างเช่นอาจารย์
อืม
วีรศักดิ์ ยะวงศ์นะครับนักนิติศาสตร์
แต่ผมจะไม่ใช้ตัวระดับ คอมมอนนะ มันยากเกิน
อาจารย์วีรศักดิ์
ผมไม่ทำนะ
ประเมินเรื่องนี้นะครับ
มันยากเกินเกินไป
มีการแก้ไข
ไหมอ่ะอืม อืม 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 ผมว่ามันรู้สึกแหลกนะ หน่วงนะ ผมรู้สึกหน่วง
แต่ไอ้เรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเราไม่ได้ไปขัดรัฐธรรมนูญมาตรา
อืม
เราไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงการปกครองเราก็ยังเคารพสถาบัน
อืมอืมอืม
ไปปรับโทษเพื่อให้
รู้สึกหน่วง
ถ้าถามว่าศาลรัฐธรรมนูญจะเข้า
ถึงตัวมันเยอะ
อ้าง
แต่มันไม่ค่อยเยอะ
ตรวจสอบหลังจากร่างไปแล้ว
อืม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 
ไม่ใช่
ตอนนี้เวลคลิปยาวแปดนาทีกว่า
ก็มาตรวจสอบแล้วอันนี้เป็นการบิดเบือน สิ่งที่เขาเรียกว่ามาตราสี่สิบเก้าเพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาเรียกว่ามาตราสี่สิบเก้าเนี่ยมันใช้เพื่อป้องกันไม่
อืมตอนนี้ก็ผ่านเวลาไปโคตรเยอะเลย ผมไม่กลัวนะผมทำคลิปยาวได้อ่ะอุ้ม ที่ว่าตอนอัพโหลดคลิปผมจะรอได้หรือเปล่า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 
คือการใช้สิทธิเสรีภาพในทางที่ผิด
โอเคผมแพ้แล้วแหละ ผม auto skip ผมแพ้แล้ว
และเมื่อนิติบัญญัติทำงานไปแล้วฝ่ายตุลาการต้องเคารพ
อ่ะ ไม่เหลือแล้ว
นิติบัญญัติจะต้อง
จบแล้วจบแล้วอืม
และต้องใช้อย่างระมัดระวังเราหมายถึงที่ความหมายคือหมายถึงถ้าในรู้เขาแก้แก้แบบไหนแก้อย่างไร
เฮ้ยเออ
การหาเสียงแบบนี้ซึ่งมันไม่ได้ไปไม่ได้ไปเข้ามาตราสี่เก้า
มาผมแพ้ละ
ไม่ควรจะมาใช้เลยนะครับถ้าคุณจะใช้
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
มันไปขัดต่อสิทธิ
บ๊ายบายเจ้อ